ห้องประชุมชั้น 8 กระทรวงการนะครับ
นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกในพื้นที่ตำบลวังบานและตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าตามแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาพื้นที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 3/2565 หลังแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบความถูกต้องการขอใช้ประโยชน์ที่ดินพร้อมเร่งรัดการขอใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้การขออนุญาตทำประโยชน์ในเขตป่าพุทธศักราช 2558 และพิจารณาขอเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตามแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาพื้นที่ภูทับเบิกจากเดิม 7,881 ไร่เป็น 21,899 ไร่ตามที่ราษฎรในพื้นที่ภูทับเบิกร้องขอและอาศัยอยู่จริงก่อนจะลงพื้นที่ตรวจสอบค่าพิกัดทำรูปแปลงให้เกิดความสมบูรณ์อีกครั้ง นางพรเพชรเขมวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานการประชุมอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ 1/2566 ตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านและกรอบแนวคิดจังหวัดนครสวรรค์วัยรุ่นต้องไม่ท้องหากท้องต้องได้เรียนที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขไปยังกลุ่มแกนนำทุกช่องทางผ่านนครสวรรค์โมเดลบูรณาการ 4 หน่วยงานได้แก่โรงเรียนโรงพยาบาลสภาเด็กและเยาวชนและแกนนำนักเรียนในโรงเรียนดำเนินงานยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2566 งานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-26 มกราคม 2566 ที่บริเวณถนนริมเขื่อนและลานหาดทรายจุดต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาภายใต้คำขวัญการจัดงานว่าสืบสานพลังแห่งศรัทธารักษาประเพณี107 ปีตรุษจีนปากน้ำโพนอกจากจะนำองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่และขบวนสิงโตล่อโกแห่ไปในเส้นทางต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้สักการะเป็นสิริมงคลแก่เมืองและชาวเมืองปากน้ำโพแล้วจะมีการสร้างบรรยากาศที่สวยงามสดใสทั้งเมืองปากน้ำโพและการแสดงวัฒนธรรมไทยจีนการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินดังอีกด้วย ปิดท้ายที่นักปั่นน่องเหล็กต้องไม่พลาดงานนี้ค่ะพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายศรีหราชวงศ์เสงี่ยมปลัดจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเตรียมการจัดแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยระยะทาง 11 กิโลเมตรและการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ระยะทาง 39.30 กิโลเมตรชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามที่ 1 ระหว่างวันที่ 21-22 มกราคม 2566 ซึ่งก็คาดว่าจะมีนักปั่นร่วมแข่งขันเกือบ 1,000 คนค่ะ